วันนี้พามาดูโซนทุเรียนทาบของเราค่ะ อันนี้ทาบแล้วเปิดแผลแล้วหนึ่งเดือนกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยเราปลูกทุเรียนบ้านไว้แล้วก็ ทาบทุเรียนบ้านทั้งสองต้นเชื่อมเป็นหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็มาทาบกิ่งหมอนทองที่หลังค่ะ อันนี้นะคะ กิ่งหมอนทองเดี๋ยวให้ดูแผล อันนี้แผลทาบ นี่ค่ะ เรียบเนียนติดดี ตอนนี้กลายเป็นทุเรียนเสริมขา ทุเรียนสามขาค่ะ ไปแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ พอได้รากทั้งหมดสามต้นมาเลี้ยงยอดเดียวค่ะ เขาก็เจริญเติบโตดีมากๆ ยอดไหลเลยนะคะ ยอดย้อยลงมาเลย นี่ก็เป็นทุเรียนทาบหมดเลยค่ะ จะรุ่นเดียวกันหมดเลยค่ะ อันนี้ก็สามขาเหมือนกัน